สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTAGamer อีกเหมือนเดิมนะฮะ มาครับ ห่างหายไปหลายวันนะฮะ หลายๆอย่างนะฮะ ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยช่วงนี้ ยุ่งกับงานก็ พอๆกัน แล้วก็ ไม่มีทองก็พอๆกันนะฮะ มา วันนี้เรากลับมาแล้ว เราจะมาเปิดแพ็คนะ Iconic Moment นะฮะ วันจันทร์ใช่ไหม เพิ่งได้เปิดเนี่ยท่านผู้ชมเป็นของ Real Madrid นะฮะ ส่วนของเชลซีก็เปิดไปแล้วกับ หนึ่งครั้งฟรี แล้วก็อีกสองร้อยทองเตะ matchday นะฮะ <laughs> ช่วงนี้ เว้นการเติมไปก่อน <laughs> มา มาดูของมาดริดเพิ่งได้เปิดนะฮะ เพิ่งได้เปิดนี่ เปิดฟรี เปิดฟรีก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็เพิ่งเตะ matchday เสร็จนะ ย้ำนะว่าเตะ matchday เสร็จนะฮะ เตะ matchday เสร็จแล้วก็เก็บทองมาได้สามร้อยทองนะฮะ แล้วก็เปิดฟรีหนึ่งครั้งไป มาดู ส่วนใหญ่เห็นพี่ๆเขาลงในช่องก็ เปิดฟรีไม่ค่อยออกนะผมว่านะ <laughs> ก็ของฟรีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนถ้าใครได้ก็ คอมเมนต์บอกเป็นแนวทางบ้างนะฮะ แต่ผมสำหรับผมมาดู ว่าผมจะได้ไหม แต่มันก็มีลุ้นนะท่านผู้ชม นี่ไงไม่มานะ มันก็มีลุ้นเหมือนกันนะ ของฟรีแบบ เผื่อมันให้มาแจกอะ <laughs> แอบหวังเล็กๆ แอบหวังนิดๆนะท่านผู้ชมนะ มา มาดูสามร้อยทองกัน มันต้องเตะ matchday ก่อนนี่แหละ ถึงจะเข้มขลังนะฮะ ถ้าใครเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ ช่วงนี้ผมก็ ไม่ค่อยว่างนะฮะ ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วฮะ งานก็ เริ่มเยอะเข้ามา ทันทีทันใดนั่นเองนะฮะ <laughs> มา ไม่เป็นไรนะฮะ เอาเท่าที่ตัวเองไหวครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ ไม่ฝืนครับ มาไหมร้อยทองแรก ไปครับ <laughs> ยังไม่มานะฮะ บอลเงินนะ โอ้โห จริงๆก็ เชลซีก็อยากได้นะฮะ ยังไม่มีเหมือนกัน แล้วก็แพ็คนี้มาดริดผมก็ไม่มีอีกเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ไม่มีก็ต้องเปิดครับ แต่ว่า <laughs> ทองก็ดันมาขึ้นราคานะฮะ มาครับ สูตรก็ตามนี้เลยนะฮะ <laughs> เป็นเทคนิคแนวทางนะ ทำทุกวิธีทางครับ เพื่อที่จะให้ได้ตัวมานะฮะ ซึ่ง Iconic Moment ครับ <laughs> มา คนไหนก็ได้นะฮะ ของเรอัลมาดริดนะฮะ คาซิยาสครับ แต่ก่อน โอ้โห รอไอคอนผู้รักษาประตูอย่างยาวนาน ไม่มาสักที เฮ้ย มาครับผม <laughs> เฮ้ย เอาวะ บอกแล้วทอง Matchday มันขลังนะท่านผู้ชม นี่ ใครว่าเท้าซ้ายไม่รู้จักนะ แบบนี้ ใครวะ ชื่ออะไรวะคนนี้ กุติเลย <laughs> กุติวัดเลยท่านผู้ชม <laughs> ใช่ไหม กุตินะฮะ ใช่ไหม ถ้าผมพูดผิดหรือว่าพูดผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะฮะ เรียบร้อยครับ มาครับ โอ้โห สองร้อยทอง ทองที่สองร้อยนะฮะ ใช่ไหม ใช่สิ แจ๋วครับแบบนี้ โอ้โห เพิ่งมานะ เชลซีผมก็หวังอยู่นะ แต่ผมเปิดไม่ได้อะ ยังไม่ได้เติมเลยนะ แพ็คเชลซีนี่ อยากได้อยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่าผู้รักษาประตูผมก็ได้แล้ว แล้วก็ ไอ ซี เอ็ม เอฟ นี่อย่างเยอะ ไอ ดี ผม เดี๋ยวว่างๆผมจะมารีวิวให้ดู แล้วก็นี่มาได้ไอ้กุติอีกแล้ว ซี เอ็ม เอฟ ประมาณ ห้าหก ตัว เยอะมาก ไอ ดี นี้ผม ไอ ดี หลักนะ แล้วผู้รักษาประตูก็มีแล้ว โอลิเวอร์คานตัวเดียวน่าจะจบนะฮะ แต่ว่าปีเตอร์เช็คอ่ะ ผมว่าทุกคนว่าเหนียวมาก หนึบมากอ่ะ จริงๆก็อยากได้แหละ แต่ว่าผมไอ้นี่เว้ย อยากได้มาครับแรชฟอร์ด ผมจะไปอาจจะไปทุ่มมาตรงนั้นนะ <laughs> เออ ในแพ็คสุดท้ายรอติดตามนะท่านผู้ชมนะ รอติดตามนะฮะ ผมจะไปทุ่มเอามาคาแรชฟอร์ดนะฮะ อยากได้มากๆนะฮะ ไม่มาครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผม แล้วก็จะมีกิจกรรมมาให้เล่นเหมือนเดิมนะฮะ แบบก็ไม่ไม่ได้เล่นมา <laughs> ไม่มีกิจกรรมให้เล่นหรอก จะมาแจก ไอ ดี นี่แหละเออ เรียบร้อยครับ สามร้อยทอง แล้วก็เปิดฟรีหนึ่งครั้ง ได้มาหนึ่งตัวก็ถือว่าคุ้มนะ แต่จริงๆก็อยากได้เดวิดแบ็คแฮมแหละ เพราะว่าอยากรู้ว่าจะสุดเท่าแบ็คแฮมแมนยูไหมนะ นี่ ดูดู ซี เอ็ม เอฟ ผม เยอะนะ ห้าหก ห้าหกตัวไหมวะ จำไม่ได้นะท่านผู้ชม เทรนเนอร์ก็เยอะ <laughs> รับกดรับออกยังไม่ได้เลย มา อัพนะฮะ อัพรัวๆครับ เทรนเนอร์เยอะนะฮะ ถ้าใครเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ โอ้โหรีบเป็นไหนวันนี้ เรียบร้อยครับผม เก้าสิบสาม นะ บูทไม่เยอะ เจอกันนะฮะ ใน อี พี หน้าๆ แล้วก็ฝากติดตาม อี พี มาคัสแรชฟอร์ด